สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง payliyon ซินแสวัยรุ่นทางช่อง YouTube ตรงนี้เหมือนเช่นเคยนะคะ และสำหรับคลิปนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงได้ตัดสินใจทำนะ ตามหัวข้อนี้แล้วก็ยังทำเป็นแนวพิเศษอีกด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ก็เรื่องของเรื่องเนี่ยจะเท้าความก่อนว่าทำไมถึงมามีหัวข้อแปลกๆ แล้วก็มีคอนเทนต์เนื้อหาแบบแปลกๆนะคะ ก็คือว่าเออก็เมื่อเมื่อคืนน่ะหมอบิวก็คิดว่าเอ๊ะหัวข้อถัดไปอ่ะเราจะทำคลิปในหัวข้ออะไรดีนะคะ ปรากฏว่ามันก็ผุดความคิดแบบไอเดียปิ๊งแวบขึ้นมาว่าเอ่อคลิปที่เป็นสื่อกลางระหว่างคนก็คือตัวคุณที่แอบชอบใครอีกคนนึงแต่ว่าเราไม่กล้าบอก เราไม่กล้าที่จะบอกความในใจนะเราเราอยากพูดนั่นแหละแต่เราไม่กล้าพูดด้วยด้วยปากตัวเองตรงๆอ่ะมันแล้วมันจะมีวิธีการไหน มันจะมีข้อความแบบไหนมีช่องทางการสื่อสารแบบไหนที่จะแบบว่าสะกิดให้อีกฝั่งหนึ่งรู้หรืออะไรแบบเนี้ยก็เลยผุดไอเดียขึ้นมาได้ว่าเออก็ก็ทำคลิปนะคะ แต่แล้ว ประเดี๋ยวเดียวมันก็มีเหมือนมีแบบสิ่งดลจิตดลใจอ่ะมาให้เราบอกว่าไม่ต้องทำเป็นกองไพ่ ทำเป็นคลิปเจาะไปเลยก็คืออธิบายเป็นตัวแทนคุณไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเล่าให้ฟังนะคะให้ไพ่เนี่ยสื่อสารความในใจถอดความออกไปนะคะให้คุณได้เอาไปส่งให้ใครคนนั้นอ่านก็ได้หรืออะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นคลิปนี้เองเนี่ยหมอวิวก็เป็นเพียงผู้แปลไพ่นะคะผู้ถอดความไพ่แล้วก็ผู้ส่งสารให้คุณเท่านั้นนะจริงซึ่งในความเป็นจริงนะคะข้อความทั้งหลายทั้งหมดเนี้ยบางทีมันอาจจะเป็นข้อความที่อยู่ในก้นบึ้งหัวใจอยู่ในหัวใจของคุณอยู่แล้วนะคะแล้วมองดูแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ด้วยความเชื่อนะคะความศรัทธานะคะบางทีกามเทพคิวปิดหรือกามเทพแห่งความรักเนี่ยก็อาจจะเป็นสักขีพยานนะคะหรือว่าเห็นดีเห็นชอบกับข้อความเหล่านี้ด้วยก็ได้นะคะเอาล่ะทีนี้เรามาดูกันเลยค่ะว่าข้อความจีบนะคะข้อความบอกรักข้อความกระแสะนะคะบอกชอบเนี่ยจะมีเนื้อหาว่าอะไรบ้างนะคะและหลังจากที่คุณนะคะอาจจะแปะลิงก์หรืออะไรให้เขาฟังนะคะไว้บนสื่อของคุณเนี่ยเขาคนนั้นเข้ามาเห็นแวบนะคะหรือว่าเข้ามาฟังเนี่ยปฏิกิริยาหรือปาฏิหาริย์แห่งรักอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะบอกไว้ก่อนนะคะคลิปนี้เน้นฟินเน้นบันเทิงแต่ก็มีการแอบหวังผลเล็กน้อยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเท้าความมาสักยืดยาวแล้วนะโอเคฟังเป็นบันเทิงนะคะส่วนใครที่หวังผลก็เอาคลิปนี้ไปแปะลงในสื่อโซเชียลของตัวเองหรือส่งไปให้เขาก็ได้ถ้ากล้าส่งแต่เราไม่กล้าพูดด้วยตัวเองใช่ไหมล่ะโอเคค่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะดูกันที่ไพ่ใบแรกได้ Princess of Pentacles ค่ะ Prince of Cups นะคะ แล้วก็ Ace of Cups ค่ะ โอเค ณ ตรงนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่คุณเองนะไม่ว่าจะเข้าเพศไหนเข้ามาดูนะคะ ได้หมดเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นเพศหญิง ซึ่งเป็นกลุ่มคนส่วนใหญ่ของการชมคลิป เป็นเพศชายหรือ แอล จี บี ที รักเพศเดียวกันอะไรก็แทนตัวเองไปได้นะคะ เอาเป็นว่าตัวคุณเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแอบซุ่มมองแอบชอบคนนี้มาแล้วนานและ แล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะ มันหมดหวัง เป็นความรู้สึกที่รักนะคะ แอบรักแอบชอบ แต่ก็มีความเคลือบแคลงแบบหมดหวังอยู่ในใจของคุณนะคะ เรื่องของเรื่องอ่ะ มันมี energy เหล่านี้ปะปนอยู่ใช่ไหมเอ่ยนะ The Magician ค่ะ The Justice นะคะ แล้วก็ Four of Pentacles ไพ่สี่เหรียญนะคะ แต่แล้วนะคะก็มาถึงจุดตรงนี้จุดที่เราได้ยินคลิปนะคะ มันเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะมาดลจิตดลใจอะให้ความลังเลสงสัยของคุณนะว่า เอ๊ะ จะบอกชอบดีไม่บอกชอบดีนะ จะแสดงออกดีไหมเนี่ย มันเหมือนมันเหมือนมีบทสรุปจากความสับสนนะคะ เห็นไหมคะ จากความสับสนวุ่นวายใจ เห็นไหม เห็นจากหน้าไพ่ใช่ไหมคะ คุณชอบเขาใช่ไหม แต่ว่าในการชอบเนี่ยมันมีความสับสนวุ่นวายใจ สับสนวุ่นวายใจในเชิงที่แบบ เฮ้ย เราจะบอกออกไปดี กล้าหาญบอกออกไป นี่เรายังไม่ได้บอกเขาเลย ยังไม่ได้บอกเป็นเรื่องเป็นราวเลย แล้วเราก็จะมากลัวว่าผิดหวังได้ไง คือมันเป็นความที่แบบว่าเราไม่กล้าเองอะ นอยกับความไม่กล้าของตัวเองเองอะ เพราะตัวเองยังไม่ได้สื่อสารบอกเขาไปเลย เลยไม่รู้ว่า เอ๊ะ คือเขาจะ เขาจะรับรักเราหรือเปล่าอะนะคะ ทีเนี้ยไอ้ที่นอยอะนอยกับตัวคุณเองอะ นอยกับภาวะ energy ของตัวคุณเองที่แบบว่า เฮ้ย ไม่กล้า ไม่กล้าเป็นฝ่ายลุก กลัวแบบเสียฟอร์ม หรือว่ากลัวแบบดูไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย ไอ้ energy ตรงเนี้ยมันก็สับสนอยู่ในตัวคุณมานานพอสมควรแล้วนะคะ แบบนอยๆแล้วอะ เบื่อเบื่อหาทางออกไม่ได้ หาทางออกจากวังวนที่มันสับสนแบบนี้ไม่ได้นะคะ อยู่พักใหญ่แล้วนะคะ ท้ายที่สุดค่ะ มาถึงจุดตรงนี้ The Magician ขึ้นมาบอกว่า เอ่อ ได้เวลาแล้วนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบเหมือนแบบเนี้ยแหละที่มาฟังคลิปนี้นะ เอาจริงๆไหม หมอบิวบอกได้เลยว่าขนาดผู้ทำเองนะยังมีความมั่นใจว่าคลิปนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวข้องกับความรักนะคะ หมอบิวก็นึกไม่ออกหรอกมี มี มีท่านใดบ้าง แต่ แต่รู้ว่ามันต้องเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวกับความรักอะ เช่นคิวปิดใช่ไหมคะ หรือว่าพระแม่ลักษมี พระแม่อุมา หรือทำนองเนี้ยที่เทพที่เกี่ยวข้องกับความรักอะ เขาอะโดนจิตโดนใจให้หมอบิวทำนะคะ แล้วหมอบิวก็มีความเชื่อแบบเชื่อด้วย ด้วย เซนส์ส่วนตัวนะว่าคนที่เข้ามาฟังอ่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็อาจจะโดนจิตโดนใจคุณมาเหมือนกันนะคะเขาก็โดนมาบอกว่าก็เอ่อลองดูนะคะลองทำในสิ่งที่ที่ควรทำดูนะคะเพราะบางทีเนี่ยเราอาจเป็นผู้ถูกเลือกก็ได้นะคะนะจากเดิมอ่ะที่เรามัวแต่นั่งไม่กล้าเรายังไม่รู้เลยเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยลอง express your love นะคะแสดงออกซึ่งความรักของคุณนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าได้เวลาแล้วลองทำดู The Justice คือลองทำดูก็ไม่ผิดณตรงนี้ไพ่มันขึ้นออกมาบอกว่าลองทำดูก็ไม่น่าจะผิดนะลองบอกเขาดูบางทีเนี่ยเขาอาจจะเลือกคุณก็ได้นะคะ Four of Pentacles คืออาจจะ อาจจะเขาอาจจะพิจารณาคุณก็ได้หรือว่าเขาอาจจะชอบชอบคุณมาอยู่แล้วก็ได้เหมือนกันนะคะเราก็ต้องลองสื่อสารออกไปดูก่อนนะ อ่า round and round อาการของคุณตอนนี้นะคะเอ่อหมอบิวมองนะคะเดี๋ยวเก็บไพ่ยิปซีแป๊บหนึ่งนะคะ เออหมอบิวมองว่าอาการของคุณตอนนี้มันเหมือน round and round คือเขาเรียกว่าย้ำคิดย้ำทำอยู่ในเรื่องนี้เป็นพลังงานที่เอาตัวเองออกจากเรื่องแบบเรื่องในหัวที่ชอบเขาอยู่เนี่ยมันเอาออกมาไม่ได้สักทีนะคะคือไม่ออกจาก energy นี้สักทีแล้วมันทำให้ เอ่อเขาเรียกว่าความวุ่นวายใจอยู่เนี่ยมันเกิดขึ้นกับคุณอยู่เป็นระยะระยะเลยนะคะสำหรับเรื่องนี้เขาเรียกวุ่นวายวุ่นวายใจแบบซีรีส์เกาหลีนะคะเป็นแบบว่าแบบ แบบกำลังแบบกำลังจะจีบกันหรืออะไรอย่างเงี้ยเออมันจะเกิดภาวะนี้กันเกิดขึ้นแหละของคนเราอะนะคะ เออคุณก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะจะออกจากปมปัญหานี้ของฉันอย่างไรดีเออนะจะตัดจบหรือจะบอกออกไปเนี่ยค่ะท้ายที่สุดวันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็โดนจิตโดนใจบอกให้แสดงออกไปเลยนะให้ลองบอกดูโดยใช้คลิปนี้เป็นสื่อกลางก็ได้นะคะแปะเอาไว้ผ่านสื่อของคุณแปะทิ้งไว้เฉยๆเผื่อเขาเข้ามาฟังหรือว่าถ้าเอ่อ คุยคุยกันแล้วแต่ไม่กล้าบอกรักก็ส่งให้เขาเลยนะส่งโดยที่เราไม่พูดอะไรให้คลิปนี้เป็นคลิปแทนใจนะคะเป็นคลิปที่พูดแทนคุณนะนะเราจะได้ออกจาก round and round ออกจากวังวนที่มันแบบ วังวนที่มันนอยนอย energy ที่มันแบบสับสนอยู่ในใจตรงนี้ได้สักทีนะคะ อ่ะต่อไปค่ะ Bless ก็คือคำอธิษฐานของคุณนะคะเรื่องของเรื่องน่ะเทพคิวปิดบอกว่านะคะบอกบอกหมอบิวบอกแล้วนะว่าหมอบิวเป็นแค่ผู้ส่งสารเป็นสื่อกลางในการอ่านไพ่เฉยๆนะคะทีนี้เทพด้านความรักเขาเป็นสักขีพยานแล้วก็เห็นดีเห็นชอบกับการพูดของเราในวันนี้นะจ๊ะแล้วเขาก็บอกว่าก็จริงๆแล้วนะคุณก็เคยอธิษฐานขึ้นไปใช่ไหมล่ะว่าให้ความสับสนของคุณเนี่ยความรักของคุณที่คุณอยู่ในวังวนที่ตกหลุมรักเขาเนี่ยมันมีทางออกสักทีคือคุณอะตกลงไปในหลุม fall in love เขาคุณก็แบบอยากจะปีนป่ายออกมาใช่ไหมล่ะเพราะมันมืดมนอยาก อยากที่จะขึ้นมาเห็นแสงสว่างข้างบนนี้นะคะ ออกจากหลุมหลุมรักนั้นมานะคะ อันเนี้ยคำอธิษฐานเนี่ยกำลังจะเป็นจริงแล้วนะ เราพยายามที่จะหา exit นะ เราพยายามที่จะหาทางออกให้คุณแล้วไง ก็นี่ไง ไอ้ที่ไอ้ที่เราได้มาไกด์ให้คุณเนี่ยก็เกิดจากคำอธิษฐานของคุณที่คุณส่งขึ้นไปล่ะ ใช่ไหมล่ะ อ่ะ ต่อมาค่ะ Message in a bottle เนี่ยข้อความในขวดโหล ก็คือว่าเนี่ยในขวดโหลเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะคะ ในขวดโหลเนี่ยคุณเห็นโทรศัพท์ไหมแต่เป็นโทรศัพท์สมัยแต่ก่อนนะที่ต้องหมุนหมุนนะเออก็คือแทนโทรศัพท์เครื่องมือสื่อสารแหละ ก็คือข้อความเนี้ยมันจะถูกส่งผ่านไปยังเครื่องมือสื่อสาร ข้อความแห่งความรักเนี่ยไปให้เขา คุณก็ใช้เครื่องมือตรงนี้ให้เป็นประโยชน์ซะสิ ข้อความนี้ message เนี่ยนะคะ ใช้ให้เป็นประโยชน์ บอกรักเขาไปเลย ไม่ได้บอกรักทางอ้อมละบอกรักกันตรงๆเนี่ยแหละนะ โดยที่ผ่านเครื่องมือสื่อสารนะคะ สมัยนี้ก็มีอะไรบ้างคะ ก็มีสมาร์ทโฟน มีแท็บเล็ต มี iPad มีคอมพิวเตอร์ มีอะไรเนี่ยแหละนะคะ ก็เป็นข้อความที่แทนใจคุณนะคะ ส่งไปยังอีกฝั่งหนึ่งเนาะ ต่อมาค่ะ New love A new person has stirred your romantic feeling จริงๆอ่ะสำหรับคนที่คุณกำลังจะตัดสินใจส่งข้อความไปให้หรืออะไรก็ดีเนี่ย คุณก็มั่นใจเนาะว่านี่เป็นรักครั้งใหม่ของคุณเป็นแบบคุณมั่นใจว่าคนคนเนี้ย จะเป็นคนที่สามารถที่จะเติมเต็มความรู้สึกในจิตใจคุณได้ และก็จะช่วยนะคะ สร้างความโรแมนติกทางด้านความรักให้คุณได้แน่นอนเลย คือจินตนาการอะท่วมท้นแล้ว แล้วก็มั่นใจว่าคนนี้คือรักแท้ของฉัน คือฉันปิ๊งเขามานานแล้ว เอาจริงๆ คือสเปคอะไรของเขา รูปร่างหน้าตากิริยาอะไรของเขาเนี่ยคือตรงใจฉันมากใช่ไหม ตรงคอนเซปต์ตรงสเปคฉันมากเลย ฉันตกหลุมรักคนนี้หรืออะไรประมาณเนี้ย อ่า ถัดมาค่ะ True Love นะคะ ก็เนี่ยค่ะ มี New Love แล้วก็มี True Love อ่า True Love ก็เป็นไพ่อีกหนึ่งใบที่ขึ้นมาตอกย้ำว่าเออ ในความรู้สึกของคุณน่ะ ก็มองว่าอันนี้คือรักแท้นะ This is the romance of a lifetime ช่วงนี้เป็นช่วงที่จริงๆแล้วอะถึงแม้ว่ามันจะมีความสับสน แต่หมอบิวคิดว่าคุณเต็มไปด้วยจินตนาการสีชมพูแหละนะคะ เออ ก็รอ commitment หรือรอสามารถเป็นแฟนกันได้แหละนะคะ ณ ตรงนี้คุณก็ถามตัวเองมาหลายครั้งหลายคราแล้วว่าใช่เหรอ ชอบเขาจริงๆ รักเขาจริงๆเหรอหมอบิวคิดว่ามันเลยจากจุดตรงนั้นมาแล้วอะคำตอบที่ได้อะมันมันเกิดขึ้นภายในหัวใจคุณแล้วอย่างแน่แท้ว่าชอบจริง รักจริง อืม กับคนคนนี้รักจริง ชอบจริง get feel ปะ เออ ต่อไปมีอะไรอีก past life relationship you have known each other before อ่ะ ไพ่ใบนี้นะคะ โอ้โห ออกมาบอกว่า โอ้โห คิดดูดีๆสิที่รัก เราเคยเจอกันมาตั้งแต่อดีตชาติชาติปางก่อนแล้วไม่ใช่เหรอ ที่รักสัมผัสความรู้สึกนี้ดูดีๆสิอือคืออย่างนี้ คือตัวคุณเองมีความรู้สึก จากเซนส์จากอะไรจิตวิญญาณที่อยู่ข้างในก็ไม่รู้ล่ะกระซิบบอกคุณอยู่เสมอเลยว่าคนคนนี้ไม่เพียงแต่ตกหลุมรักในชาตินี้นะแต่ยังมีอะไรหลายๆอย่างที่บอกคุณอยู่ในใจว่าสงสัยเราต้องเคยเจอกันมาก่อนนะมันมีหลายโมเมนต์ที่เราพูดถึงความรักเราคงเราเราเราต้องเจอเคยเจอกันมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็อาจจะแบบว่าเวอร์ๆนิดนึงก็คือแบบคิดดูดีๆสิที่รักเราเคยเจอกันมาแล้วแต่อดีตชาตินะอดีตชาติเราก็เคยรักกันที่รักลองนึกดูดีๆสิที่รัก กิน กินไอ้นี่ไปใช่ไหมน้ำในบ่อน้ำที่ลืมความทรงจำอ่ะเออนะคะคือทุกวิญญาณอ่ะเดินเดินพอตายไปใช่ไหมคะประมาณเจ็ดวันอ่ะ นะคะก็จะเดินไปเจอบ่อน้ำบ่อน้ำหนึ่งนะคะนี่อันนี้คือโลกหลังความตายนะนะที่ทุกดวงวิญญาณอ่ะก็คือเดินมาระยะทางไกลใช่ไหมแล้วจะเหนื่อยกระหายนะพอไปถึงจุดตรงนั้นน่ะก็จะมีบ่อน้ำด้วยด้วยทุกดวงวิญญาณจะเหนื่อยกระหายก็จะกินน้ำปรากฏว่าการกินน้ำนั้นเป็นเป็นบ่อน้ำที่ลบเลือนสัญญาความทรงจำของชาติภพปัจจุบัน ก็พอมาเกิดใหม่อ่ะหลายคนก็ส่วนมากเลยล่ะก็คือจำความจำความไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะส่วนบางคนนะคะไม่กินก็จะระลึกชาติได้บางคนกินครึ่งแก้วนะก็จะกึ่งกึ่งอย่างเงี้ยคือแบบว่าเหมือนตัวคุณเงี้ยกินเข้าไปนะแต่ว่ากินแค่แบบว่าไม่ไม่ไม่หมดแก้วนะก็ก็จะมีความทรงจำแบบถูกดึงไปในอดีตชาติหรือความรู้สึกใจอดีตชาติหวนกลับมาทิ่มแทงใจอะไรแบบเนี้ยนะคะก็คือกินไม่หมดแก้วนั่นเองนะประมาณเนี้ยส่วนตัวเขาน่าจะกินหมดแก้วละจ้ะนะเพราะว่าเขาจำอะไรเกี่ยวกับคุณไม่ได้เลยคุณต้องไปสะกิดเขาหรือต้องไปบอกเขาอย่างเงี้ยปรากฏว่าตัวคุณอะกระหายเหมือนกันแต่กินไม่หมดแก้วนะจ๊ะส่วนเขานี่คือกินหมดแก้วลืมซะไม่มีเหลือเลยจ้ะนะคะอ่ะต่อไอ้ส่วนไอ้คนไม่กินก็คือจำได้เลยนะระลึกชาติเลยนะซึ่งน้อยมากที่จะไม่กินเพราะโดยทุกดวงวิญญาณอะคือตายไปนะก็จะกระหายน้ำจ้ะแม่นะอ่ะมาถึงไพ่ใบนี้นะคะ spiritual connection a relationship has a connection that goes beyond this lifetime โอ้นะคะก็ไพ่ใบนี้นะคะก็ออกมาบอกว่าก็จริงที่คุณนึกว่าเอ๊ะระหว่างเราอ่ะมันมีอะไรที่เชื่อมต่ออยู่นะโอ้มันเป็นความเชื่อมต่อระดับจิตวิญญาณค่อนข้างอธิบายด้วยตาเนื้อ ได้ยากลำบากนะอธิบายด้วยหรือว่าให้เห็นเป็นรูปธรรมน่ะมันค่อนข้างยากนะเพราะว่ามันสัมพันธ์กันด้านของจิตวิญญาณมัน connect กันตรงแบบนั้นมันใช้ telepathy คุยกัน <laughs> นะคะ telepathy ก็คือภาษาไทยเขาเรียกโทรจิตใช่ไหมมันคุยกันนะหัวใจคุยหัวใจอ่ะเข้าใจป้านะคะในความสัมพันธ์ในชาติภพเนี้ยมันมีอะไรที่มันมันมันสานต่อไปด้วยใจสู่ใจด้วยจิตวิญญาณสู่จิตวิญญาณนะโอ้โหลึกซึ้งมากแม่ รักมากรักมากรักเวอร์เลยนะคะ โอเคอ่ะไพ่ใบถัดมาค่ะ Spend quality time together. Listen and talk to each other นะคะ ไพ่ใบนี้นะคะขึ้นมาบอกว่าจริงๆอ่ะคุณอาจจะใช้อุ้งจริงๆอ่ะณตอนนี้เทพคิวปิดเขาบอกว่าคนที่เข้ามาฟังหลายๆคนอ่ะไม่รู้รู้ตัวหรือเปล่าสินะคะกำลังสนใจในเรื่องกฎแรงดึงดูดเกี่ยวกับความรักนะ เมื่อมีคำว่ากฎแรงดึงดูดนะคะเป็นไปไม่ได้เลยนะคะคนที่ทำงานเรื่องกฎแรงดึงดูดจะไม่เกี่ยวข้องกับพวกของ visualization คือการจินตนาการที่เป็นสัมพันธภาพหนึ่งเดียวกับอารมณ์คือมี inner ร่วมกับสิ่งที่เราคิดในหัวเพราะฉะนั้นคุณเองก็ใช้กฎแรงดึงดูดด้วยการที่จินตนาการว่าคุณได้ spend time กับเขานะคะเป็นช่วงเวลาที่อยู่ได้อยู่ใกล้ๆกันได้ไปกินข้าวดูหนังฟังเพลงได้อยู่ด้วยกันได้กอดกันได้หอมกันได้อยู่ถึงเนื้อถึงตัวกันให้ความอบอุ่นกันด้านของร่างกายและจิตวิญญาณน่ะคือแบบว่ามันมี visualization ตรงนี้ส่งขึ้นไปนะคะแบบนี้ณแบบนี้คุณกำลังใช้กฎแรงดึงดูดเกี่ยวกับความรักอยู่ค่ะเนาะอะไรประมาณเนี้ยคือเหมือนว่าจินตนาการรอไว้แล้วว่าภาพความหวานภาพความโรแมนติกเวลาที่เราใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันหรือใช้ชีวิตด้วยกันต่างๆในเวลาเจอเจอกันมันมีค่ามากแค่ไหนอะไรแบบเนี้ยนะคะได้รับฟังกันได้พูดคุยกันได้เรียนรู้ดูใจกันโอ้มันแบบเหมือนเหมือนมันเหมือนคนเพิ่งเริ่มจีบกันน่ะแล้วต้องต้องมีอะไรที่มันหวานหวานอะไรประมาณนี้คุณก็จินตนาการรอไว้แล้วเหมือนกันนะไอ้ที่จินตนาการรอไว้แล้วแล้วก็มี inner ร่วมด้วยอ่ะอันนั้นอ่ะคือกฎแรงดึงดูดเด้อพี่น้องนะต่อไป embrace your emotions allow your feelings to surface and be accepted ณตรงนี้นะคะ เทพคิวปิดอะค่ะเขาก็อนุญาตนะคะให้คุณน่ะนะคะสามารถได้แบบว่าแสดงออกอะก็เนี่ยไพ่ก็กระตุ้นว่าแสดงออกไม่ต้องเก็บไว้แล้วบอกไปเลยนะบอกไปเนี่ยจะได้รู้นะคะอ่ะ มันก็ไม่อาจจะไม่ใช่แบบจบลงด้วย อันอันเขาเรียกว่าอะไรวะจบลงด้วยโชคร้ายไหมอะบางทีเขาอาจจะชอบเราอยู่เหมือนกันหรือบางทีเขาจะเขาจะรับเราไว้พิจารณาก็ได้ไหมอะนะคะเนี่ย allow your feeling อนุญาตให้ความรู้สึกของคุณนะคะได้ถูกฉายออกไปได้ถูกแสดงออกไปนะคะเพื่อให้เป็นที่ยอมรับนะคะเพราะฉะนั้นนะคะณเวลานี้จักรวาลเปิดทางให้คุณแล้วนะอยู่ที่ว่าคุณเนี่ยจะใช้หรือเปล่านะคะถ้าใช้เนี่ยหมอบิวว่ามันอาจจะเป็น perfect timing ที่ดีหรือมันอาจจะเป็นจุดที่ดีในการแสดงออกที่ดูแล้วการแสดงออกในช่วงเวลานี้หลังจากที่ได้ยินคลิปเนี่ยน่าจะไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อตัวคุณแต่ถ้าคุณไปแสดงออกช่วงเวลาอื่น <laughs> อาจจะไม่ใช่ perfect timing ของคุณก็ได้นะคะ อ่ะโดยส่วนตัวเนี่ยในเมื่อเทพด้านความรักในดลจิตดลใจให้หมอบิวทำคลิปนี้เฉพาะน่าแสดงว่ามันก็เป็น perfect timing ของคุณแน่เลยนะคะไปบอกรักเวลาอื่นถ้าแบบว่าผิดหวังไม่รู้ด้วยนะ อ่ะ ตอบมาค่ะ ตอบมาค่ะ yes โอเค ทำเลย โอเคไหมนะ yes แล้วมีอัศเจรีคือใช่ เอาสิ เอาสิ คือแบบ จะจะไอ้นี่ไปถึงไหน จะแบบว่ากระตุ้นกันถึงไหน อ่ะ เขาก็ว่าอย่างเงี้ย เทพคิวปิดบอก เอาสิ เอาเลยนะ เออ บอกรักไปเลย เอาเลย เอาเลย อะไรอย่างเงี้ย เออ มาจ้ะแม่ อ่ะ take action เออ ได้เวลาแล้วที่จะ take action จุดที่ดีเลยจุดเนี้ย จะทำอะไรก็ทำเหอะนะคะนี่เทพคิวปิดนี่เขาพร้อมจะยิงศรงะง้างมือรอคุณแล้วเนี่ย เนี่ยแล้วก็มองคุณมาจากฟากฟ้าเนี่ยขี่ขี่ขี่คุณม้าบนสวรรค์เนี่ยนะคะ ม้าบนสวรรค์หมอบิวไม่แน่ใจว่าชื่อม้าอะไรนะหมอบิวเคยอ่านว่าม้ายูนิคอร์นใช่ไหมแต่ว่าเพื่อนๆในในเนี่ยในใน YouTube เนี่ยบอกว่าหมอบิวคะไม่ใช่ม้ายูนิคอร์นค่ะ ชื่อม้าอะไรสักอย่างหนึ่งเอาเป็นว่าม้าที่เป็นม้าอยู่ในสวรรค์น่ะแล้วนี่เทพคิวปิดเนี่ยนะคะเขาก็ง้างง้างเอ่อเขาเรียกว่าสัญญาณรอแล้ว ถ้าเห็นเรา take action ปุ๊บเขาก็ยิงศรมาให้เราทันทีเลย มาให้ปุ้งตรงกลางใจของอีกฝั่งหนึ่งทันทีเลยนะคะเออสนใจคุณแน่หรือว่ารับรักกับคุณแน่นอนนะคะ แล้วก็ the last one answering the call the time is now เนี่ยโทรศัพท์สายเนี่ยเนี่ยที่ได้ยินเนี่ยเป็นสายสำคัญนะ รับสายเลยก็คือรับสาร รับสายก็คือรับสารรับสารเนี่ย the time is now นี่แหละช่วงเวลาที่คุณจะได้บอกรักบอกชอบเขา ถึงแม้คลิปนี้จะเป็นคลิปที่เน้นฟิน เน้นบันเทิง แต่ว่าหมอบิวได้เลยว่า พูดได้เลยว่าในเรื่องของความรู้สึกจากเซนส์บอกเลยว่ามันมันมันหวังผลได้นะจ๊ะอยู่นะ โอเคนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้อะค่ะ หมอบิวก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ โชคดีสมหวังในความรักนะคะ เป็นเพียงแค่ผู้ส่งสารเฉยๆนะจ๊ะนะคะ Good luck ค่ะ ขอให้โชคดีในความรักนะคะ